อร่อยไหมคะลูก ตัวกินอะไรอะคะลูก เคี้ยวงับงับไม่คุยกับแม่เลยนะ หืม
มาม่า
จ๋า อร่อยไหม
เก็บ มะม่วง
แก้วมะม่วง แก้วมังกร
เก็บมังกร
อร่อยไหมคะลูก โว้ย เด็กปวดอื้อแล้ว